เปรียบเทียบผ้าแพรของทางร้านกับผ้าแพรของร้านทั่วไป แพ็กเกจผ้าแพรทั่วๆไป ส่วนใหญ่บรรจุอยู่ในถุงใสธรรมดา ผ้าแพรทางร้านเป็นพลาสติกอย่างดีเนื้อหนามีซิปด้วยค่ะ เปิดปิดสะดวกเก็บรักษาไว้ได้นาน เพื่อเป็นของขวัญของฝาก เนื้อผ้าผ้าแพรทั่วไปแกะออกมาสัมผัสครั้งแรกแข็งนิดนึง ไม่ค่อยละเอียดเนื้อจะค่อนข้างบางนิดนึง แต่ถ้าเป็นผ้าแพรทางร้านแกะออกมาครั้งแรกสัมผัสเนื้อผ้า เนื้อแน่น เนื้อละเอียดนุ่มลื่น ไม่ระคายเคืองผิวแน่นอน ลวดลายผ้าแพรจะมีการทอลายในตัว ถ้าเป็นผ้าแพรทางร้านลายของเขาสวยค่ะ ทอลายชัดเจนมาก แต่ถ้าเป็นผ้าแพรทั่วไปนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดสีสัน สังเกตง่ายๆ คือสีโอโรส อันนี้คือผ้าแพรทั่วๆไป สีโอโรส สีจะอ่อนนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าแพรทางร้านสีโอโรสเหมือนกัน สีสวย สีสด สีไม่ซีด ไม่ว่าจะซักไปกี่ครั้งสีไม่ตกนะคะ การตัดเย็บถ้าเป็นผ้าห่มผ้าแพรฝีจักรในการเย็บเย็บริมเป็นการแซกริมค่อนข้างละเอียดประณีตมาก ชายผ้าไม่ลุ่ย แต่ถ้าเป็นผ้าแพรทั่วๆไป งานอาจจะหยาบไปนิดนึงนะคะไม่ค่อยประณีต ผ้าห่มผ้าแพรที่ทางร้านจำหน่ายสีสวยมีหลายสีนะคะ สีโอโรส เขียวเข้มเขียวหยกค่ะ สีแดงสดใส สีฟ้าเป็นแดงเลือดหมู เหลืองอ่อน เหลืองเข้ม สีน้ำเงินคือชมพูเข้มนะคะ สีหวานลงมานิดนึงชมพูอ่อน สีน้ำตาลด้วยนะคะ สีม่วง สีเทานะคะ สะอาดดูดีมากเลย